มากินข้าวนำกันนะจ้า มื้อนี้ก็คือเก่าละจ้า ของแซ่บของนัวของมักคือเก่าค่ะ ปลาร้าปลาแดกค่ะ ขาดบ่ได้จ้า ชุมนุมแม่บ้านทหารบกมื้อใดก็ขาดบ่ได้เลยค่ะ ปลาแดกนี่ค่ะ มื้อนี้มาโชว์ตำบักแตงเด้อจ้า ส่วนโตก็สิมักซอยตอนหยาบๆค่ะ บ่มักอันซอยตอนน้อยๆค่ะ คิดว่ามันเละค่ะ ไปจ้า จวดๆเลยค่ะ ตำบักพริก ตำกระเทียมค่ะ ใส่น้ำตาลกับชูรสลงไปเลยเด้อค่ะ มักนัวเฮาก็จัดโลดค่ะ ตำๆๆให้มันแหลกจักหน่อยเด้อค่ะ บ่ต้องละเอียดหลายค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปเลยจ้ะ ก็สิมีบักกอกค่ะ บักเล่นค่ะ บักนาวค่ะ ใส่ไปโลดค่ะ ใส่ตามความมักของเจ้าของนั่นล่ะค่ะ อันนี้เขาฮ้องบักเขือเครือเด้อค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วก็บุบๆค่ะ บ่ต้องเอามีดซอยมีดหั่นดอกค่ะ บุบๆไปในครกเลยค่ะ จากนั้นเด้อค่ะ พระเอกของเฮาค่ะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ค่ะ ปลาร้าปลาแดกนี่ล่ะค่ะ ความนัวมันนัวอยู่หม่องนี้ล่ะค่ะ จักมักบ่มักค่ะ ปลาแดกนี่ค่ะ บ่ใส่เลยค่ะน้ำปลา ใส่ปลาแดกปลาร้าเลยค่ะ พร้อมกันสองสูตรเลยค่ะ เหตุผลที่เป็นสองสูตรค่ะ ครั้งก่อนน้ำปลาร้าบ่พอค่ะ ก็เลยได้ไปขอข้างบ้านมาใส่เพิ่มค่ะ กลายเป็นว่ามันแซ่บค่ะ ก็เลยจำสูตรนี้มาใส่ตลอดค่ะ คอนเฟิร์มค่ะว่าแซ่บอีหลีค่ะ น้ำปลาร้าสองสูตรนี้ เพื่อนๆกินบอกว่าติดใจค่ะ เอารสนี้ เอารสนี้ เพิ่นว่า เสร็จแล้วก็ใส่บักแตงลงไปเลยจ้ะ ยั่วๆพอให้มันเข้าเด้อจ้ะ อย่าไปยั่วโดนค่ะ มันสิเละบ่แซ่บค่ะ ให้ออกเค็มจักหน่อยเด้อค่ะ บักแตงมันน้ำหลายค่ะเพื่อนๆ เป็นจั่งใดค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ คลิปหน้าเมนูหน้าเจอกันใหม่เด้อจ้า